สวัสดีครับผมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องข้าวปลาอาหารครับ วันนี้ข้าวปลาอาหารสิพาทุกท่านมาทำเมนูแซ่บ แบบอีสานบ้านเฮาครับ สูตรแบบอีสานแท้ๆสูตรหมกหน่อไม้ครับ วันนี้สิหมกใส่กระทะนะครับ เอาแบบง่ายๆครับหมกใส่กระทะรวดเร็วทันใจ เคล็ดลับความแซ่บอยู่ในคลิปครับ ไปเฮ็ดกินไปเฮ็ดทานนำกันครับพี่น้องครับ รวนหมูสามชั้น ให้สุกดีๆก่อน เมนูเมนูแซ่บอีกแล้วหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นครับ เราจะรวนหมูให้มันสุกก่อนนะครับประมาณนี้ก่อนเวลาเอาใส่หน่อไม้เข้าไปแล้วมันถึงจะสุกง่ายครับ จะให้หมูนัวใส่รสดีลงไปสักหน่อยหนึ่งครับรสดีสักหนึ่งช้อนครับ ให้หมูนัว นี่ครับขันรวนนั่นสิครับนี่ครับเดี๋ยวค่อยเอาหน่อไม้มาใส่ใส่น้ำยานางแล้วก็ปรุงรสชาติครับ หมูห่อสุกง่ายครับ ได้กินเร็วพร้อม ใส่หน่อไม้ลงไปครับหน่อไม้นี่หน่อไม้สดเราเผาไฟ เคี่ยนดีๆนะครับ ทำเป็นเส้นเป็นเส้น ใส่หน่อไม้ลงไปเลย หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้ สดเผาไฟนะครับเราก็มาเฮ็ดเป็นเส้นเป็นเส้นครับ ใส่น้ำยานางลงไปครับ น้ำยานางพอท่วมครับ น้ำยานาง โอเค เอาใส่ไปก่อน น้ำยานางประมาณท่วมนะครับพอแล้วบัดนี้เราปรุงรสชาติครับใส่เครื่องลงไปครับ มีพริกแห้งพริกสดหอมแดงตะไคร้ ข้าวเบื่อครับตำใส่กันอยากให้มันเหนียวมันข้นก็ใส่ข้าวเบื่อหลายๆครับข้าวเหนียวมาหน้าหน้ามันแหละครับ ใส่หลายๆมันก็จะข้นครับ น้ำปลาร้าลงไปครับหนึ่ง ประมาณหนึ่งสองทัพพีครับ ใส่ยาชูลงไปครับ มาเรียบร้อย น้ำปลาจักน้อยครับหนึ่งช้อนพอครับใส่หลายมันสิเข้ม พอครับคนให้มันเข้ากัน คนเข้ากันแล้วเขาก็หมกไว้บัดนี้ครับหมกไว้จนมันเดือดพุ่นแล้วปุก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 ใส่ผักในจักหน่อยครับโรยหน้า นี่ครับ นี่ครับสูตรนี้ครับใส่นมสดลงไปครับพี่น้องเพิ่มความมันครับ แซ่บครับบ่เชื่อไปลองเบิ่งครับเฮ็ดคือผมเบิ่งครับนมสดครับ นมสด เพิ่มสีสันเพิ่มความมัน คำว่ามีกะทิครับ เราใส่นมสดแทนเลย ได้คือกันแซ่บคือกันครับ หมกใส่หม้อกระทะไปเลยครับให้น้ำมันแห้งมันยุบลงครับให้เหนียวครับ นี่ครับใส่ต้นหอมลงไปครับ นี่ครับบัดนี้เราก็จะทำการหมกไว้เลยนะครับให้น้ำมันยุบพุ่นนะครับเดี๋ยวเมื่อเบิ่งกันมันสิเหนียวมันสิข้นบ่ นี่ครับก็ใส่นมสดลงไปมันน้ำมันสินวลครับ น่ากินครับคันบ่ใส่มันสิออกสีดำๆนะครับน้ำ หมกลงไปเราก็สิดำ อ้าวปิดฝาปิดฝาหมกไว้ครับพี่น้องปิดฝาหมกไว้บัดนี้ มาเปิดเบิ่งเรื่อยๆเด้อแล้วก็คนเรื่อยๆครับ เปิดเบิ่งครับโอ้โหเดือดดีพี่น้องเดือดดีหมกหน่อไม้หมูสามชั้นครับหมกหน่อไม้นี่ครับนี่ครับนี่ครับ คนครับทีนี้คนครับต้องคนเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวน้ำมันเหนียว มันจะติดกระทะครับ นี่ครับคนไปเรื่อยๆให้น้ำมันงวดครับให้น้ำมันงวดลงก็เป็นอันว่าได้กินแล้วครับใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ถ้าน้ำงวดก็คือทานได้เลยนะครับเพราะมันหน่อไม้เราสุกแล้วหมูเราก็สุกแล้วครับ ทำง่ายๆครับรอจนให้น้ำมันงวดลง นี่ครับ คนครับคนคนไปเรื่อยครับ เอาแบบแข็งๆเนี่ย ให้มันแข็งๆนะภาษาอีสานมันเขาเอิ้นนะให้แข็งๆครับ ให้มันแข็งๆอย่าให้มันแหลวตอนนี้มันยังแหลวอยู่ครับให้มันแข็งๆกว่านี้จักหน่อย ว่าสั่นเด้ แข็ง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 หมกหน่อไม้ แขนแล้วครับพี่น้องแขนแล้ว เอาผักลงไปเลยครับขั้นตอนสุดท้าย สุกแล้วครับพี่น้องใส่ผักลงไปปิดท้าย ต้นหอม ผักอีตู นี่ครับแขนแขนครับ เอาแขนแขนครับแซ่บ เรียบร้อยครับ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น รวดเร็วทันใจ นี่เห็นป่ะคันเราใส่นมสดมันสิบ่มันสิบ่ดำเห็นป่ะ บ่